สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki TV นะครับ ในช่วง Reมังงะ part ที่ เก้า นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเรื่อง BEASTARS นะครับผม เนื้อเรื่องประมาณว่าสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อ อาศัยอยู่ร่วมกันในโรงเรียนม.ปลายนะครับผม ชื่อโรงเรียนมีชื่อว่าโซลิตันอะคาเดมี่นะครับผม แล้วก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ นั่นก็คืออัปปาก้า วิ่งหนีสัตว์กินเนื้อปริศนานะครับผม ทำไมตอนนี้ สัญชาตญาณของเจ้านั่นถึงได้ ก็เรารู้อยู่หรอก หรือลงไปในใจของทุกคนต่างก็รู้กันอยู่ ว่าหากจะเป็นแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะนี่นายนะ ตั้งใจจะกินเพื่อนร่วมชั้นจริงๆนะเหรอ และเราก็เรียนด้วยกัน มาตลอดไม่ใช่หรือไงอะ หรือหรือว่านี่งี้นี่เองนาย ไม่ได้มองพวกเราว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ สำหรับสัตว์กินเนื้ออย่างพวกนายแล้ว พวกเรา ก็แค่อาหาร ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก พวกชั้นต่ำน่ะฝ่ายนายต่างหาก พวกสัตว์กินเนื้ออย่างนายอ่ะล้วนเป็นอสูรร้ายกันทั้งนั้นอ่าฉัน ยังมีเรื่องที่ค้างคา ที่ต้องทำอยู่แท้ๆ โอเคครับ เรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็จบไปอาการพากย์เสียงของผมนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางแอป Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ แล้วก็ ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับผม แล้วก็ซื้อทางสำนักพิมพ์โดยตรงได้นะครับผม ความรู้สึกที่ผมได้อ่านเรื่องนี้ ไปนะครับผมก็คือสงสาร เลโกชิเอามากๆนะครับผมก็ชีวิตก็ ดูคล้ายๆกับผมนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ฉากประทับใจก็ยังไม่มีนะครับผม ข้อดีนะครับผมก็คือ สื่อ ทำเรื่องออกมาสื่อความหมายได้ดีนะครับผม ข้อเสียไม่มีที่ติครับผม ไม่มีอะไรจะตินะฮะ คะแนนนะครับผมให้ แปดเต็มสิบนะครับผม ค่ายที่แปลก็คือ Next Comic นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ